สวัสดีครับ ผมกัน gunnie Mysatic นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกสาเหตุที่ ไม่ได้ไม่ได้มีคลิปเกลไม่ได้มีคลิปเกมนานเป็นเกือบจะประมาณสองสัปดาห์เต็มแล้วนะครับ ทำไมหายไปนานขนาดนี้อะไรอย่างนี้ครับ ผมจะมีเรื่องเล่าให้ฟัง ก็คือว่า บ้านผมทรุดครับทุกคน อันนี้อันนี้เป็นที่ผม อันนี้ที่ทางก่อสร้างเขา ที่ปรับปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ บ้านผมทรุดเห็นไหม แล้วก็มันมีเสียงก่อสร้างอะไรเยอะไปหมดเลย ก็เลยหายไปนานกว่าเดิมเนาะ แล้วมันรอยแตกมันลามไปด้านนอกด้วยทุกคน นี่เห็นไหม เป็นลายลาดยาวเลย ตั้งแต่ตรงนั้น ลาดมายันตรงนี้ โอ้ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า ผมหายจากการทำคลิปเกมไปนาน ประมาณสองสัปดาห์เต็มเลยนะครับ ดูสิทุกคน อันนี้เป็นอันนี้ที่ ซออันนี้ที่เป็นส่วนที่ซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ทาสี ป้าผมทาสียังไม่เสร็จเลย แล้วไฟดวงนี้ก็ขาดด้วย และและนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆทุกๆ Fantasy of Dream ทุกๆคนจะเข้าใจผมตรงกันนะครับ กับการแถลงการณ์ของผมในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องไปเตรียมทำการบ้านให้เสร็จด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บาย เดี๋ยวเจอกัน อาจจะคลิปเกมเกมใหม่ Strike Force Hero ภาคสอง เราอาจจะ อาจจะยังไม่ได้ cast ในวันนี้นะครับ อาจจะ cast ในวันที่ สิบ สิบ หรือ สิบเอ็ด มิถุนายนอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย